กลับมาช่วงนี้นะครับไปดูความเคลื่อนไหวของแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยทั้งคุณยศชนันและคุณสุริยะนะครับเห็นบอกว่านำทีมเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยเนี่ยไปหารือกับทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับเห็นบอกว่าไปคุยกันเรื่องของแนวทางพัฒนาเศรษฐกิจประเทศไทยในอนาคตนะครับแล้วก็บอกว่าจะใช้ เอ ไอ แล้วก็เทคโนโลยีมาพัฒนาเรื่องของอุตสาหกรรมในอนาคตด้วยไปดูกันหน่อยท่านผู้ชมครับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่าสอทนะครับ โดยมีพรรคเพื่อไทยนำโดยคุณยศชนันวงศ์สวัสดิ์แคนดิเดตนายกของพรรคนะครับคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจผอ.การเลือกตั้งของพรรคนะครับและแคนดิเดตนายกอีกคนหนึ่งพร้อมกับทีมเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยเข้าพบกับคุณเกรียงไกรเทียนุกุลนะครับประธานสอทเพื่อพูดคุยหารือประเด็นต่างๆแล้วก็แนวทางในการพัฒนาเศรษฐกิจของไทยในอนาคตนะครับโดยคุณเกรียงไกรนะครับก็ได้บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่พรรคเพื่อไทยมาร่วมประชุมหารือปรึกษากับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยซึ่งตอนนี้ใกล้การเลือกตั้งเศรษฐกิจของประเทศก็เช่นกันอยู่ในช่วงเปราะบางมากนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาปากท้องปัญหาเศรษฐกิจคือหัวใจที่คนไทยทุกคนกำลังเฝ้ารอนโยบายในการพลิกฟื้นทำให้เศรษฐกิจของเราสามารถกลับมาเดินได้กลับมาแข่งขันได้ด้วยความท้าทายมากมายที่เกิดขึ้นเราจึงต้องปรับตัวนะครับคุณเกรียงไกรก็บอกต่อว่าสอทเนี่ยนะครับมองว่าอุตสาหกรรมไทยณตอนนี้ได้รับผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมรวมถึงประเทศไทยได้รับผลกระทบอย่างหนัก เอส เอ็มอีเป็นผู้ที่มีความอ่อนแอได้รับผลกระทบหนักที่สุดนะครับ
มีมูลค่ามหาศาล นะครับแล้วก็เกิดสันติภาพในดินแดนนี้
และบังเอิญว่า เอสเอ็มอีเนี่ยเป็นส่วนใหญ่ของประเทศเพราะฉะนั้นตนคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญ
สองอย่างนะครับที่เราพยายามพูดนะครับก็คือหนึ่งเรื่อง banking การเข้ามาของ Physical เอ
จะเห็นว่าปีนี้เป็น ปีที่เราดีใจเรื่องการส่งออก
ไอ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรามีความจำเป็นต้องเกิดอุตสาหกรรม
แต่พอดูจริงๆแล้วเนี่ย ดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า
รัฐบาลสามารถ
ซีพี ไอ ไม่ได้ขยับตัวเลยเอาฟังเสียงท่านหน่อยนะฮะ
ที่จะ license มาทำเรื่องพวกนั้นได้ วันนี้ถ้าสมมติ
เราจะเห็นปีนี้เป็นปีที่ ถึงแม้เราจะได้ดีใจในเรื่องของการส่งออก แต่เมื่อเข้าไปดูในไส้ในจริง หาเป็นเช่นนั้นไม่นะครับ เพราะว่า ภาคการผลิตของประเทศไทยที่เรียกว่าดัชนี เอ็ม พี ไอ ไม่ได้ขยับตัว แต่ว่าการส่งออกที่มากมายเหล่านั้นเป็นคำถามว่า มันคือสินค้าอะไร นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็คงเป็นเรื่องที่เราจะต้องคุยกันในรายละเอียดต่อไป
Science and
ส่วนคุณยศชนันนะคะแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยก็ระบุว่าปัจจุบันไทยมีความได้เปรียบนะคะคือการเป็นศูนย์กลางของภูมิรัฐศาสตร์
Technology เข้ามาในทุกรูปแบบเพื่ออะไรครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ ผมขออนุญาตพูด ถึงแนวทางที่
ตลาดซ้ายมือของเราคือประเทศอินเดียซึ่งขนาดใหญ่มากส่วนด้านบนคือจีนตอนใต้
เรา ได้แสดงวิสัยทัศน์ไว้ ในเบื้องต้นนะครับ เราอยากจะให้ประเทศไทยเนี่ยเปลี่ยนเป็น
ข้างล่างคืออินโดนีเซีย ซึ่งไทยมีประชากรประมาณ หกสิบ ล้านคน แต่ประชากรอาเซียนกว่า หกร้อย ล้านคน ถือเป็นมูลค่ามหาศาลนะคะ และการทำให้เกิดสันติภาพในประเทศไทย โรงงานที่ตั้งอยู่ในประเทศของเราซึ่งเป็น supply chain ใช้อยู่ทั้งประเทศเนี่ยหรือว่าเรื่องของค่าเงินการส่งออกก็มีความจำเป็น ทั้งหมดนี้ต้องทำให้กลมกลืนกัน แล้วก็ระบุเพิ่มเติมว่า เครื่องยนต์ที่จะใช้ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยมีอยู่แล้ว ดังนั้นต้องสนับสนุนการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาทุกรูปแบบ เนื่องจากตอนนี้เรายังเผชิญปัญหาเรื่องของคน เรื่องของแรงงานต่างๆนะคะ เนื่องจากไทยเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย สิ่งเดียวที่จะทำได้คือการเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตด้วยวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีเต็มรูปแบบ การใช้ เอ ไอ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่จำเป็นต้องช่วยเหลือภาคอุตสาหกรรมด้วย ทั้งนี้พรรคเพื่อไทยก็ระบุว่าตอนนี้มองว่าเป็นพรรคแรกที่มาพบกับสอทและจะรับฟังทุกอย่าง
เป็นมูลค่ามหาศาล
ส่วนตัวเองอาจารย์เชนบอกว่าแม้ไม่เคยทำงานการเมืองแต่ก่อนหน้านี้ก็เคยเข้าไปช่วยงานสภาอุตสาหกรรมตลอด
การทำให้เกิดสันติภาพในดินแดนนี้ อีกสองอย่างนะครับที่เราพยายามพูดนะครับก็คือหนึ่งเรื่อง Engine
ศึกษาหลายเรื่องนะคะ โดยสิ่งที่สภาอุตสาหกรรมทำให้เห็นในภาพรวม
การเข้ามาของ Physical เอ ไอ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรามีความจำเป็นต้องช่วยเหลือภาคอุตสาหกรรมนะครับ
เป็นไปในทิศทางเดียวกับพรรคเพื่อไทย คืออยากให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
รัฐบาลสามารถ
ต้องทุกคนเนี่ยช่วยกันจริงๆ
ที่จะ license in เพื่อเข้ามาให้ได้ไหม
ก็เห็นว่าเป็นทิศทางที่ดีฟังเสียงค่ะ
วันนี้ถ้าสมมติว่า เราต้องให้ให้เด็กไทย เราอยากจะให้ประเทศไทยเนี่ยเปลี่ยนเป็นประเทศที่วันนี้พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งเข้ามานะครับ ก็มองที่จุดหมายเดียวกันนะครับ คนทุกคนมองเห็นเป้าหมายประเทศไทยชัดเจนนะครับ และเราพยายามที่จะขับเคลื่อนข้างหลังเพื่อให้เห็นว่าวันนี้ไม่ว่าเราจะมีเรื่องปลีกย่อยเรื่องเล็กๆที่ทำให้แตกแยกเนี่ยแต่ทุกคนต้องเห็นว่าใครหวังดีจริงๆแล้วใครที่พูดในเรื่องเกี่ยวกับการทำให้ประเทศไปข้างหน้านะครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตว่าพวกเราต้องเป็นเสาหลักนะครับ
นอกจากนี้นะครับคุณเชนก็บอกด้วยว่าประเทศไทยยังมีข้อได้เปรียบอีกหลายด้านนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการผลักดันเรื่องของ Green Premium ให้อุตสาหกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมีต้นทุนที่จะแข่งขันได้มากกว่าอุตสาหกรรมที่สร้างมลพิษนะครับเพื่อเห็นว่าไทยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืนขณะที่เรื่องของสภาพคล่องบริษัทใหญ่หากจะต้องมีการลงทุนใน อาร์ แอนด์ ดี การสร้างระบบนิเวศนวัตกรรมโดยสนับสนุนให้เกิดสตาร์ทอัพนะครับแล้วก็ เอส เอ็ม อี รัฐเนี่ยควรส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่ที่มีไอเดียสร้างสรรค์มีโอกาสทำงานร่วมกับบริษัทขนาดใหญ่ดังนั้นเนี่ยเราจะได้ไอเดียมากมายเต็มไปหมดจากคนตัวเล็กๆเหล่านี้ซึ่งจะเป็นโอกาสของลูกหลานของเราเชื่อมโยงกับบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างเช่นอุตสาหกรรมยาโดยหากเปลี่ยนรัฐบาลประเทศจะเดินหน้าอย่างไรอันนี้เป็นโจทย์ที่ต้องหารือกันต่อไปนะครับ